Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch Turkish national women volleyball team and they arrived in Thailand yesterday. This is gonna be a very precious video. Thai people welcomed them with kindly, warm-heartedly. This is very precious video, my friends. And I can see that everyone is tasting inhaler, Thai inhaler. <laughs> This is gonna be very funny, very precious. I have flu, please don't mind my voice. My voice is sounding different right now, terrible right now. I'm so sorry. I'm a little ill, but that's okay. This is not a big problem. So we are gonna watch this video from Punch Cheers for Sports YouTube channel. Thank you, my friends, for this video. And the name of this video is A Fun Dance Performance. Turkish volleyball players arrive in Korat. Karakurt praises <laughs> Thai inhalers. Punch Cheers for Sports. Okay, I'm curious about this video and let's start, my friends.
สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต่ายก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับนักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะที่ได้เดินทางมายังประเทศไทยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะพูดถึงนักกีฬาจากทีมชาติตุรกีนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทีมชาติตุรกีนั้นจะต้องไปทำการแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมา
Nakhon
ซึ่งจังหวัดนครราชสีมานั้นก็เป็นหนึ่งใน4สนามที่ไทยเราจัดสนามไว้เพื่อรอนักกีฬาจากทั่วโลกค่ะ
Ratchasima. Okay. Okay.
ไม่ว่าจะเป็นทางเชียงใหม่นะคะ ภูเก็ต กรุงเทพมหานคร แล้วก็นครราชสีมานั่นเองค่ะสำหรับทางตุรกีก็ต้องมาแข่งที่โคราชเนี่ยนะคะ
Yes.
ก็ทางไทยเรานะคะได้มีการจัดการรำวงกลองยาวนะคะ เพื่อต้อนรับนักกีฬาที่เดินทางมาถึงด้วยค่ะ
Ooh.
ภาพบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปอย่างน่ารักเลยนะคะ เราจะเห็นภาพบรรยากาศของนักกีฬาชาวตุรกีอย่างกุนเนสนะคะ หรือว่าวากัสนะมาร่วมไร่รำมายืนชมการไร่รำของสาวๆนางรำนะคะที่ไทยได้จัดเตรียมไว้รอต้อนรับนักกีฬาค่ะ
Wow.
โค้ชของทางตุรกีเนี่ยเขาก็ยิ้มชอบใจเลยนะคะทุกคนภาพบรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างน่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ ที่ทางประเทศไทยได้จัดการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนี้ค่ะ
So this is a beautiful welcome party, my friends. This is very precious, and I'm sure that it is looking so beautiful. In the video, unfortunately, we can't see the dance moments. I can see that long drums, they were playing long drums. It must be a beautiful little concert for Turkish team, and I'm so happy for them. This is very beautiful welcome.
นี่ก็เป็นภาพของคาราครูสนะคะที่รับของนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นการต้อนรับที่น่ารักอบอุ่นมากคาราครูสก็ยืนดูการ ร่ายรำของสาวรำด้วยนะคะปรากฏว่าเขาก็มีการโยกมีการร่ายรำไปตามทำนองด้วยนะคะมีการยกไม้ยกมือ
<laughs> Yeah. Outside of the court, Ebrar is very energetic and very funny girl, my friends. In the court, you can think that she is very aggressive. Yes, she is very aggressive in the volleyball court, but outside of the court, she is very energetic. <laughs> She is very funny. She is very enjoyable lady. Okay, let's continue.
นะคะคือคาราครูสกับกุนเนสนะคะก็รำไปข้างๆนะดูดีเลยทีเดียวน่ารักมากๆนะคะและนอกจากจะมีนางรำคนสวยนะคะมารำต้อนรับนักกีฬาแล้วเนี่ยก็ยังมี นักวอลเลย์บอลนะคะอย่างน้องเอสิริมามาร่วมต้อนรับด้วยค่ะทุกคนก็ถือว่าน้องเอนั้นได้มาทำหน้าที่นะคะในการร่วมต้อนรับนักกีฬาที่มาจากประเทศตุรกีนะคะน้องเอก็มาในชุดไทยนะคะสวยงามเลยทีเดียวค่ะมาร่วมต้อนรับนักกีฬาค่ะนี่แหละค่ะก็ช่วยกันนะคะไทยเราเนี่ยมีการต้อนรับนักกีฬาที่มาจากต่างประเทศกันอย่างดีแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะหลายๆคนก็ชื่นชมนะว่าไทยเนี่ยทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพได้ดีเลยทีเดียวค่ะและหลังจากที่ทางนักกีฬาตุรกีได้เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องขึ้นรถบัสนะคะเพื่อเดินทางต่อไปยังจังหวัดนครราชสีมาค่ะและในช่วงที่มีการขึ้นรถบัสไปนั้นนะคะจะมีช็อตน่ารักน่ารักค่ะตรงที่ว่าคาราครูสนั้นเขาได้ดมยาดมหงไทยซึ่งเป็นยาดมที่โอ้โหเป็นที่ฮอตฮิตของคนไทยอย่างมากนะแล้วก็มี
Inhaler.
ชาวไทยเนี่ยให้คาราครูสดมนะคะซึ่งต้องบอกว่าคาราครูสได้ดมแล้วเนี่ยเขาก็ติดใจค่ะทุกคนเขาบอกว่ายาดมของไทยกลิ่นดี
Yes. Okay, I'm still keeping my inhaler, my friends. It is ended. This is finished, but I'm not putting that in the basket. I'm not putting in the trash bin. I'm keeping this. This is because a beautiful souvenir from Thailand. I'm keeping this inhaler. <laughs> Okay.
นะแล้วเขาก็อารมณ์ดีด้วยนะสำหรับคาราครูสเขาก็บอกว่ากลิ่นดีใช้ได้เลยทีเดียวนะคะหอมมากเขาว่าอย่างนี้นะคะทำให้สดชื่นเนาะนี่แหละค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของนักกีฬาจากทางฝากฝั่งตุรกีค่ะแต่ก็เอามาอัปเดตให้กับแฟนวอลเลย์บอลได้รับชมรับฟังกันนะคะ
Okay.
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Sawadee krab. <laughs> This is very enjoyable, my friends. This is very beautiful, very precious moments. Turkish volleyball teams in Thailand. And I wish all of them, all of the teams, good luck, especially Turkey and Thailand. I hope we can have medals. I hope we can win cups, my friends. I wish that so much. Thailand and Turkey, one of my two favorite volleyball countries. And Thailand, as always, welcomed so beautifully. I love Thai people. Their warm-hearted welcome is always so precious.
And this inhaler, it is looking <laughs> so beautiful. Ebrar and his face, her face, it is looking so precious. Thank you, Punch Cheers for Sports YouTube channel for sharing this beautiful video with us. Let's give a like. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.